บ้านเดี่ยวให้เช่าสไตล์มินิมอลนะคะ อยู่บริเวณซอยเสนานิคม1 ซอย 25 หรือว่าซอยลาดปลาเค้า24 ค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ครัว 1 ห้องนั่งเล่น 2 ระเบียงหน้าและหลังบ้านค่ะ จอดรถได้ประมาณ 2 คันนะคะ พื้นที่โดยรวมอยู่ที่ 120 ตารางเมตร 56 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เพดานจะยกสูง ลาดเอียงตามกระเบื้องมุงหลังคาเลยค่ะ บ้านโดยรวมจะประกอบด้วยกระจกอลูมิเนียมซะส่วนใหญ่นะคะ ทำให้ดูโล่งมากค่ะ เพราะว่าแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะ อยู่ก็จะไม่อึดอัดค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ส่วนทางฟากทางด้านขวาก็จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เริ่มจาก 1 ห้องนอนแรกก่อนนะคะ โล่งโปร่งสบายค่ะ มีประตูเชื่อมต่อกับทางห้องน้ำด้วยนะคะ ตรงข้ามจะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ ปูพื้นด้วย SPC ค่ะ ดูมินิมอลมากๆเลยค่ะ ลมเข้าดี